บึงกาฬเป็นจังหวัดที่ 77 ของประเทศไทย ชายแดนติดริมฝั่งแม่น้ำโขง มีธรรมชาติที่งดงาม วิถีชีวิตคนบึงกาฬเชื่อมโยงกับแม่น้ำโขง ภูเขา หินผา ป่า มีการสร้างวัดและสถานที่ศักดิ์สิทธิ์เพื่อเคารพบูชา
จังหวัดบึงกาฬอยู่ติดกับแม่น้ำโขงมีพื้นที่ที่ติดแม่น้ำโขง120 กิโล4อำเภอ แล้วก็มีธรรมชาติอย่างเช่นหินเช่นอะไรเงี้ยครับแล้วก็มีพื้นที่แหล่งท่องเที่ยวทางธรรมชาติเยอะ เรามีแนวความคิดว่าเราจะเอาอะไรมาทำให้ผู้ต้องขัง มาให้เป็นเอกลักษณ์ของบึงกาฬได้อะไรเงี้ยครับเราก็มีสิ่งของอยู่ในพื้นที่ด้วย อันนี้ก็จะเป็นจุดเด่นจุดขายของบึงกาฬได้ไงครับผมว่าน่าจะเป็นการที่จะเป็นการ สร้างคนสร้างงาน หรือแม้แต่เป็นการสร้างอาชีพให้กับผู้ต้องขังได้เลยเพราะว่ามันใช้ ค่าใช้จ่ายไม่เยอะแล้วก็ไปต่อยอดได้
เป็นจังหวัดที่มีหินแม่น้ำโขงเยอะ ก็เลยคิดอยากจะมาเขียนงานศิลปะลงบนก้อนหิน แต่พอได้เริ่มทำงานไปแล้วเนี่ยก็ปรากฏว่า ผู้ต้องขังในเรือนจำที่เนี่ยมีทักษะในการเขียนหินเนี่ย ได้ไม่กี่คน เนื่องจากบางคนเป็นผู้สูงอายุมืออาจจะสั่นไม่สามารถเขียนลายบนก้อนหินได้ก็เลยต้องรีบเปลี่ยนแนวคิดว่า เอาหินแม่น้ำโขงเนี่ยมาติดบนไม้เพื่อให้เป็นงานศิลปะอีกแบบหนึ่งเป็นการบอกเล่าเรื่องราวลงบนไม้ โดยใช้ก้อนหินเป็นตัวสื่อความหมายในงานศิลปะ แล้วก็เอาสีมาเล่นบนไม้บนหินแทนที่จะไปเขียนบนก้อนหินก้อนเดียวก็เลยเป็นเปลี่ยนแนวมาเป็นว่าติดหินบนแผ่นไม้เป็นการเล่าเรื่อง ราวต่างๆค่ะ
ในเรือนจำผู้ต้องขังมีพื้นที่น้อยมากสำหรับจินตนาการ ความฝัน ความงาม ความสงบ ความสุข ซึ่งเป็นสิ่งสำคัญสำหรับความเป็นมนุษย์ ชีวิตในเรือนจำไม่ต่างจากการใช้ชีวิตในกล่องสี่เหลี่ยม วันคืนผ่านไปอย่างเชื่องช้าและน่าเบื่อหน่าย ไร้พลังชีวิต
จินตนาการก็คือเกิดจากแรงบันดาลใจที่เห็นจากรูปภาพหรือเห็นจากวิถีชีวิตของเขาในวัยเด็กไม่ว่าจะเป็นบรรยากาศของธรรมชาติหรือบรรยากาศของครอบครัวบรรยากาศของชีวิตความเป็นอยู่ในวัยเด็กของเขาก็สามารถมาถ่ายทอดลงบนแผ่นไม้ เป็นรูปต่างๆได้โดยที่ว่าใช้สีหินเป็นตัวกำหนดบ้างแล้วก็ใช้ขนาดของเม็ดหินเล็กกลางใหญ่หรือแล้วแต่เล็กมากหรือจะสีของหินก็เป็นตัวบ่งบอกได้อันนี้เขาก็จินตนาการไปตามความนึกคิดของเขาในการสร้างงานลงบนแผ่นไม้โดยใช้เม็ดหิน เป็นการสร้างงานศิลปะลงบนแผ่นไม้โดยใช้ หินของแม่น้ำ ตามธรรมชาติอะค่ะ เขาก็มีความพยายามสูงอย่างเช่นบางภาพที่เขาเอาเม็ดขนาดเล็กมากเนี่ยเขาต้องไปนั่งคุ้ยออกมาแล้วก็นั่ง หาขนาดที่มันเท่าเทียมกันแล้วใกล้เคียงกันสีที่ใกล้เคียงกันอันนี้เป็นความพยายามที่ต้องไปนั่งตากแดด คุ้ยจากกองหินแล้วก็ คัดแยกออกมาให้เป็นหินโทนสีนี้ขนาดเท่านี้แล้วก็อยู่ในกล่องหนึ่งแล้วก็ไปคัดอีกคือพูดง่ายๆว่าความพยายามในการคัดหินนี่ก็ใช้เวลาจินตนาการพอสมควร คำนิยามของศิลปะในเรือนจำก็สามารถเกิดขึ้นได้โดยจินตนาการของแต่ละคนที่อยู่ในสถานที่นี้โดยที่เขานึกย้อนไปถึงอดีตหรือนึกไปถึง จินตนาการของแต่ละคนจะไม่เหมือนกันแรงบันดาลใจก็สามารถเกิดขึ้นในพื้นที่อันจำกัดแล้วก็สามารถสร้างจาก วัตถุดิบที่มีอยู่ตามที่ เราจัดหาเข้ามาเขาก็พยายามหาทางทำของเขาออกมาจนได้อย่างภาพนี้นะคะก็ด้วยความพยายามคือเขาไปเอาปีกไม้มาจากในโรงไม้เพื่อ เอาเศษไม้มาแล้วก็อันนี้ก็คือขี้เลื่อย ที่มาทำเป็นสัญลักษณ์ของต้นไม้แล้วเขาก็จินตนาการถึงหมู่บ้านที่จะเป็นบ้านเป็นถนน หรือ มีเด็กมีครอบครัวอะไรอยู่ในชุมชนของเขาเนี่ยแต่ทุกอย่างก็สื่อออกมาโดยวัสดุที่หาได้ในเรือนจำแล้วก็ สีสันซึ่งก็นิดๆหน่อยๆแต่ว่าจินตนาการอันนี้พูดง่ายๆว่าเอาวัสดุเหลือใช้ในเรือนจำแล้วก็เศษไม้หรือแม้แต่ก้อนหินแล้วก็มาเพ้นสีให้ได้ตามจินตนาการที่ เขาเคยเห็นมา
เริ่มต้นก็คือในส่วนของการพัฒนาพื้นที่นิสัยมันก็จะแบ่งเป็น3ส่วน3ส่วนนี้ก็คือ1ในเรื่องของการให้ความรู้การศึกษานะครับอันที่2ก็การพัฒนาจิตใจ แล้วก็อันที่3คือในเรื่องของการฝึกวิชาชีพ อันนี้มันเป็น พูดง่ายๆมันเป็นวิชาคุกอย่างหนึ่งพูดตรงง่ายๆเป็นวิชาคุกก็คือถ้าผู้ต้องขังว่างงาน กำแพงเตี้ยลงทุกวัน เพราะฉะนั้นเราก็ต้องหากิจกรรมให้ทำนะครับมันก็จะมาสัมพันธ์กับเรื่องของการฝึกวิชาชีพสิ่งที่เราต้องการคือวิชาชีพที่คนทุกคนสามารถทำได้1นะครับคนทุกคนสามารถทำได้2คือเมื่อพ้นโทษไปแล้วสามารถนำไปใช้ได้จริง นะครับเนี่ยสองส่วนนี้สำคัญที่สุด คือพอผมเห็นโครงการศิลปะหลังกำแพงเนาะผมนึกขึ้นมาได้คำหนึ่ง ศิลปะไม่มีชนชั้น เราก็มามองผู้ต้องขังเนี่ย เป็นชนชั้น อีกแบบหนึ่งเลยในสังคม นะครับก็คือแยกออกมาค่อนข้างจะถ้าเราจะมองว่าเป็นผู้ด้อยโอกาสทางสังคมกลุ่มหนึ่งก็ได้ ศิลปะก็ เข้ามาเติมเต็มชีวิตเขา สำคัญที่สุด มันตอบสนองสองอย่างก็คือในเรื่องของการพัฒนาจิตใจ ศิลปะมันช่วยยกระดับ ทำให้คนมีความอ่อนโยนมากขึ้นอย่างที่สองคือในเรื่องของ การฝึกวิชาชีพ ตัวนี้สอดคล้องกับปรัชญาทำได้จริง ผู้ต้องขังที่พ้นโทษออกไปสามารถที่จะนำความรู้ไปทำได้อีกอย่างหนึ่งก็คือในเรื่องของการฝึกวิชาชีพเรื่องโดยเฉพาะเรื่องการเขียนหินสี มันสามารถที่จะทำได้จริง เมื่อผู้ต้องขังพ้นโทษออกไปเนื่องจากหนึ่งต้นทุนไม่สูงวัตถุดิบหาได้ในพื้นที่ แล้วก็ไม่จำเป็นต้องทำเป็นงานประจำก็ได้ ก็คือออกไปอาจจะประกอบอาชีพเดิมไปเป็นเกษตรกรไปค้าขายไปรับจ้างเวลาว่างที่เหลืออยู่ นำมาทำเป็นอาชีพเสริม ซึ่งตัวนี้ได้ผลตอบรับดีนะครับ
คิดถึงบ้านข้างนอก ครับ ก็คือมีเพื่อนช่วย วาดรูปให้แล้วก็ออกความคิดวางจัดวางให้สวยงาม ก็รู้สึกดีนะครับนั่งทำตอนนั่งทำนี่รู้สึกดีก็คือไม่อยากไปไหน <laughs> ชอบตรงนี้ว่าเราอยาก ทำออกมาแล้วอยากรู้ว่ามันจะสวยขนาดไหน
ครับสำหรับที่ผมวาดรูปแมวนะครับ ก็ผมนึกถึงแมวที่บ้านนะครับว่า มันเหมือนแมวที่บ้านผมมากเลยครับ ผมก็พยายามทำมันเต็มที่ครับ เพื่อให้ออกมาดีที่สุดครับ ผมรู้สึกว่ามันดีจริงๆครับที่มีโครงการนี้ครับ ดีมากครับ สำหรับที่เลือกมาเอาหินตัวนี้นะครับ ผมคิดว่า มันน่าจะเหมาะกับ ที่จะทำเป็นมังกรนะครับเพราะมันสื่อถึงอำนาจนะครับ บารมี ความยิ่งใหญ่นะครับ ผมทำ ออกมานะครับ1วันเต็มๆนะครับ ผมเริ่มตั้งแต่ทำ background ก่อนนะครับทำ background ก่อนทำท้องฟ้าทำ ดาวก่อนนะครับ แล้วค่อยมาทำตัวมังกรครับ ทำตัวมังกรนี่ทำครึ่งวันเลยครับถึงจะเสร็จนะครับ เพราะเป็นอะไรที่ยากมากครับต้องเก็บรายละเอียดตรงเกล็ดมันนะครับ แล้วก็ พวกเส้นขนพวกนี้นะครับ ก็เป็นอะไรที่ยากมากเลยครับ สำหรับ พญานาคครับ ที่ผมเรียก วาดพญานาคนะครับเพราะว่ามันเป็นบ้านเกิดของผมนะครับบ้านผมอยู่ติดริมแม่น้ำโขงนะครับ คือ บ้านผม ก็รู้กันอยู่แล้วว่าจะนับถือพญานาคกันอยู่แล้วนะครับก็เป็นความศรัทธาของชาวริมโขงด้วยนะครับ
การสรรสร้างให้หินมีความงดงามผ่านศิลปะการจัดวางหินให้เป็นรูปร่าง การเขียนภาพและระบายสีบนหินตามจินตนาการ การลงสี การแต่งแต้มสีบนหิน เป็นกระบวนการที่ช่วยให้ผู้ต้องขังได้สื่อสารกับธรรมชาติ ความทรงจำของชีวิตในอดีต จินตนาการถึงอนาคต ได้สัมผัสความงาม ความสุขที่ต่างจากการสื่อสารในชีวิตประจำวันภายใต้กฎเกณฑ์ของเรือนจำ การถูกจำคุกคือการลงโทษ นำความทุกข์และความเจ็บปวดให้กับผู้ถูกคุมขัง การได้ทำงานศิลปะ ช่วยเติมเต็มสิ่งที่ขาดหายไปในชีวิตขณะที่ต้องเข้ามาอยู่ในเรือนจำ